ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA รอบชิงชนะเลิศสายตะวันตกเกมที่ สาม เกมนี้กลับมาเล่นกันที่บ้านของ Minnesota Timberwolves ครับเปิดบ้าน Target Center เจ็ดโมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทย ต้อนรับการเยือนของทีมเต็งหนึ่งอย่าง Oklahoma City Thunder ทีมพลังหนุ่ม โดยเจ้าบ้าน Timberwolves โค้ชยังคงเป็นคริสฟินช์ครับวันนี้จะได้ดวลกับมาร์คเดโนครับโค้ชหนุ่มของ OKC ครับ ซึ่งการดวลกันในเกมที่ สอง เกมล่าสุดที่บ้านของ OKC Thunder สนามเพคอมอารีนาชัยชนะก็ยังตกเป็นของทางด้าน OKC Thunder เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยสาม ในเกมนั้นครับ โดยผู้ที่ทำสกอร์สูงสุดครับ OKC เป็นเชกีเจสอเล็กซานเดอร์ สามสิบแปด แต้ม สาม รีบาวด์ แปด แอสซิสต์ เสริมด้วยฟอร์เวิร์ดตัวเก่งจาเลนวิลเลียมส์ทำดับเบิลดับเบิลครับ ยี่สิบหก แต้ม สิบ รีบาวด์ ห้า แอสซิสต์ แล้วก็เชดโฮมแกรนครับ พี่แห้งครับ ยี่สิบสอง แต้ม สี่ รีบาวด์ สอง แอสซิสต์ สุดท้าย OKC เอาชนะได้ สอง เกมติดขึ้นนำ สองศูนย์ ส่วนผู้แพ้อย่างทางด้าน Timberwolves ครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นแอนท์แมน เอนโทนี เอ็ดเวิร์ดส์ครับ สามสิบสอง แต้ม เก้า รีบาวด์ หก แอสซิสต์ เสริมด้วยจาเดนแม็กแดเนียลส์ ยี่สิบสอง แต้ม สอง รีบาวด์ครับ นิคเคล อเล็กซานเดอร์ วอลเกอร์ สิบเจ็ด แต้ม สอง รีบาวด์ สอง แอสซิสต์ แต่สุดท้ายครับภาพรวมทรงบาสของ Timberwolves ก็ยังสู้กับทางด้าน OKC ไม่ได้ครับ แพ้ไป สอง เกมรวดครับ สถานการณ์น่าเป็นห่วงตอนนี้สำหรับ Timberwolves โดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ครับเป็นไลน์อัพเดิมทั้งหมด point guard ฝั่งเจ้าบ้านไมค์คอนลี่ครับจอมเก๋าจะได้ดวลกับ เอส จี เอ ครับเชกีเจสอเล็กซานเดอร์นาทีนี้คงหยุดไม่อยู่ครับ เอส จี เอ เหนือกว่า shooting guard มือยิง สาม แอนโทนี เอ็ดเวิร์ดส์ครับแอนแมนดวลกับลูเจนส์ดอตก็น่าจะเป็นตำแหน่งเดียวครับที่ Timberwolves ครับดูดีกว่า OKC แบบชัดเจนครับ ส่วน small forward ครับ Timberwolves ยังคงส่งจาเดนแม็กแดเนียลส์โดดเด่นเรื่องของเกมรับ แต่ช่วงหลังก็เสียฟาวล์เยอะครับ วันนี้จะได้ดวลกับจาเลนวิลเลียมส์นี่ได้ทั้งรุกและรับ มองว่าวิลเลียมส์เหนือกว่า ส่วน power forward ครับจูเลียสเรนเดลจะได้ดวลกับเชดโฮมเกรนครับ ก็น่าจะเป็นตำแหน่งที่สูสีที่สุดในวันนี้ครับ ระหว่างจูเลียสเรนเดลกับเชดโฮมเกรน โดยเซนเตอร์คุมวงในครับรูดี้โกแบร์ยังยืนเฝ้าใต้แป้นเหมือนเดิมครับ แต่ฟอร์มไม่ดีเลยจริงๆครับ ดวลกับไอเซียฮาเทนสไตน์ครับ โดยจากการเจอกัน สอง เกมแรกมองว่าไอเซียฮาเทนสไตน์สู้กับรูดี้โกแบร์ได้ดีมาก และนี่เป็นเส้นทางล่าสุดครับสถานการณ์ในวันนี้ครับ OKC ขึ้นนำอยู่ สองต่อศูนย์ ในซีรีส์ ถ้าเกิดเกมนี้ Minnesota Timberwolves ครับแพ้คาบ้านขึ้นมาครับโอกาสตกรอบก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะยังไม่มีทีมไหนในประวัติศาสตร์ครับตามอยู่ ศูนย์ต่อสาม และสามารถเข้ารอบได้เลยครับ และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ครับจากการคาดการณ์ครับ ก็กลไกหลักของ Timberwolves ครับขับเคลื่อนโดยแอนโทนีเอ็ดเวิร์สครับกับไมค์คอนลีย์เสริมด้วยจูเลียสเรนเดลและรูดี้โกแบร์ครับโดยมีจาเดนแม็กแดเนียลส์เป็นตัวช่วยในเกมรับครับส่วน OKC ครับขับเคลื่อนโดยเชกิเจสอเล็กซานเดอร์กับจาเลนวิลเลียมส์ซึ่งมีความโดดเด่นมากๆในช่วงหลังครับสำหรับจาเลนวิลเลียมส์ครับมีความกล้าที่จะทะลุทะลวงวงในครับส่วนพี่แห้งอย่างเชดโฮมเกรนครับก็เล่นได้อย่างมั่นใจขึ้นเรื่อยๆครับลูเจนส์ดอทก็ดุดันครับส่วนฮาเทนสไตน์ก็ถือว่าดีครับไม่ใช่จุดอ่อนครับ OKC แข็งทั้งทีมครับห้าคนแรก star matchup วันนี้แอนโทนีเอ็ดเวิร์สครับในการเล่นรอบเพลย์ออฟ ยี่สิบหกจุดสาม แต้มต่อเกม ส่วน เอส จี เอ ครับเชกิเจสอเล็กซานเดอร์กดไป ยี่สิบเก้าจุดแปด แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal สูงถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เรียกได้ว่าเป็นผลงานในรอบเพลย์ออฟที่เฉิดฉายสุดๆสำหรับ เอส จี เอ ทัศนาจารย์เจในวันนี้ครับกลับมาเล่นกันที่สนามของ Timberwolves ครับทุกสำนักก็มองว่า OKC ครับแม้จะดูดีกว่ามากในสองเกมแรกก็บุกมาเป็นต่อแค่ สองถึงสาม แต้มเท่านั้นเนื่องจากเล่นใน Target Center คิดว่าเสียงเชียร์ของเจ้าบ้านน่าจะช่วยพอสมควรครับแล้วก็เป็นเกมที่มีความสำคัญกับเจ้าบ้านอย่างมากครับแต่คู่นี้ถ้าวิเคราะห์ตามเนื้อผ้าครับรูปเกมทรงบาสของ OKC เหนือกว่าวันนี้น่าจะบุกมาปราบได้เหมือนเดิม ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไปด้วยนะครับขอบคุณครับ